อ่า ทางอากาศ ราชจตุรมุขเพื่อ
ยัด ยัด ดูดีดีดู
สองมือมันน่าจะ
คืนนี้จะมีการ
พี่โตให้เลย
ออกเลยน้องออกเลยจ้ะ
ครับ นี้นะครับไฟพระฤกษ์รับโดยท่านนายอำเภอเมือง พัทลุง ให้ รับไฟพระฤกษ์เพื่อไปประดิษฐาน ไว้เฉลิมฉลอง จังหวัดพัทลุง มีมีหน้าสาวๆสวยๆมาต้อนรับเยอะเลย
ต่อจากนี้นะคะท่านกองประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงนะคะ
อำเภอเมือง
ก็เป็นคนส่งไฟพระฤกษ์ตั้งแต่วันที่เยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเอ็ดจากเทศบาลครั้งที่หนึ่งนะคะและได้ส่งมอบให้กับท่านสรนงค์สงสมพันธ์นายอำเภอเมืองพัทลุงค่ะ
พระฤกษ์ ต้องโดยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด เป็นผู้รับ
และท่านคณะกรมจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงนะคะจะได้เป็นคนส่งไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่สี่จากรถบุษบกคันที่สองส่งมอบให้กับท่านสมหมายเจริญรองนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุงค่ะ
ต่อช่วงจาก ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ในขณะนี้นะครับขบวนอัญเชิญ ไฟพระฤกษ์ทั้งสองดวงนะครับก็กำลังจะเคลื่อนไฟพระฤกษ์ไปประดิษฐานบนโต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบนเวทีชั่วคราวหน้าศาลาจตุรมุขนะครับ นางสาวสรนงค์ สงสมพันธ์นายอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ จะได้ประดิษฐานไฟพระฤกษ์กีฬาเยาวชนแห่งชาติ บนโต๊ะหมู่บูชา หน้าพานพุ่มสีทองนะครับ และนายสมหมายหนูเจริญ รองนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุงก็จะประดิษฐานไฟพระฤกษ์บนโต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้าพานพุ่มสีเงินนะครับ